นะคะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติ จากท่านผู้ใหญ่ธรรมรงศักดิ์พักกระโทกนะคะ
คุณครูทำเอง
เป็นวิทยากรค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับครับก็สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางกศนนะครับ ได้ประสานงานจากอาจารย์สันตินะครับอาจารย์ชาติ แล้วก็ ครูลุงนะครับ ก็ จะเชิญนักศึกษามา ชมการทำ ปรุงดินนะครับ ปรุงดินแล้วก็ทำฮอร์โมนพืช นะครับ อาหารอาหารของพืช
เป็นไหมคะ
นะครับ สูตรจานด่วนเนาะ
คือเป็น
พอดี กำลังปรับปรุงพื้นที่
เราอยากเป็นนายสาว
นะครับตรงนี้จะเป็นเป็นศูนย์เรียนรู้ของอำเภอคอนบุรี เป็นศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชานะครับ ก็เลยต้องการที่จะปลูกพืช เนาะพอดีจะปลูกพืช ต้องต้องปรุงดินก่อนนะครับปรุงดินก่อนก็เลยพอดีอาจารย์สันติจะมาติดต่อประสานงานเรื่องการ เรียนรู้นี่แหละนะครับ ก็เลยอยากให้พานักศึกษามาดู เพราะว่าอันนี้ดูของจริงเลยนะครับ ตอนนี้มาเห็นขนาดนี้นะครับ อีกสามเดือนจะจะแปลกตามากนะครับ เพราะว่าปรุงดินเสร็จปุ๊บก็จะปลูกต้นไม้ พอต้นไม้โตแล้วทีนี้ก็จะมาดูอีกทีนึงประมาณสามเดือนนะครับ ก็จะเป็นเป็นศูนย์เรียนรู้ที่เต็มที่เลยครับ
จำไม่ได้
จะจะไม่เห็นแบบนี้เลยนะครับ แต่เขียวจะอุ่มชุ่มสวายเลยครับ แต่สำหรับวันนี้เนาะก็ จะมีการปรุงดินนะครับปรุงดินสำหรับปลูกต้นไม้
ต้องมองเฉยๆไม่ต้องใช้งาน
นะครับ ต้นไม้นี่คือสิ่งสำคัญคือสองอย่างดินกับ
ครูต้องให้หนู
เด็กครูอ่านให้
น้ำนะครับ
ครูต้องเอาให้หนูแบบมีดัง
ถามเลย
ดินกับน้ำสำคัญที่สุดนะครับ
ถ้าเกิดครูอ่านออกไงก่อน
แล้วก็จะมีอาหารอย่างที่เห็นนะครับ คือเป็นอาหารของพืช
ทำไงได้ให้ครูอ่านออกเขียนไงก็ได้สวยไม่สวยก็แล้วแต่ขอให้ครูอ่านออก
เช่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หรือจะทำฮอร์โมนนมสด
ครูอ่านเป็นคนอ่านง่าย
เนาะ ฮอร์โมนไข่
เหมือนครูทำอย่างไร
นะครับหรือว่าน้ำหมักชีวภาพเนาะเราจะใช้พวกนี้ทั้งนั้นเลย เราจะไม่ใช้สารเคมีนะครับ
แค่มันนิดเดียวเอง
เดียวค่ะครู
นี่นี่นี่
มันจะมีประโยชน์
ที่สวย
หลายอย่างเลยนะครับ หลายอย่างเลย นี้จะเริ่มนะครับ เริ่มจาก
นี้ถ่ายเนี่ยค่ะ
การทำอะไรง่ายๆก่อนเนาะ คือหนึ่งหนึ่งคือ จะปลูกต้นไม้ต้องทำดินก่อนนะครับทำดินก่อน อุปกรณ์นะครับ ที่เราจะมีวันนี้ก็ หลักสำคัญคือดินนะครับ ดินดินดินอะไรก็ได้นะครับขอให้เป็นดิน นะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงเอา นะครับ ดินดินดีไม่ดีดินเหนียวดินร่วนดินทรายใช้ได้หมดทุกอย่าง
ใช่ใส่น้ำตาลใส่น้ำปลา
เนาะ ครับ เราเราจะมาปรุงทีหลังนะครับอ่าปรุงทีหลัง มีดินอ่าแล้วก็มี มีแกบนะครับ
เก็บ
ใช้เป็นแกบดิบก็ได้ อันนี้แกบดิบ ถ้าเราหาแกบดำไม่มีเราใช้แกบดิบก็ได้นะครับ อ่าแต่ว่ามันจะใช้เวลาการหมักนานกว่ากันนิดนึงนะครับ
สิ่งแล้ว
อ่าปุ๋ย
เกม
ปุ๋ยขี้วัวนะครับ อันนี้ปุ๋ยขี้วัวผสมอ่าหมักหมักกับเศษหญ้าแล้วเศษฟางแล้วนะครับ อาจจะมีปูนขาว นะครับปูนขาวโดโลไมต์ ครับสำหรับปรับปรุงดินนะครับปูนขาวมีขายตามท้องตลาดทั่วไป นะครับ แล้วก็มีน้ำหมักชีวภาพ นะครับสำหรับการปรุงดินน้ำหมักชีวภาพ
น้ำหมักนี่ได้จากอะไรคะ
หมักจากผลไม้จากพืชสดจากผักสดทุกอย่างเลยครับหมักเอา
ดอกนี้ตัวดับงู
ครับมันเป็นหรือหมักพวกเศษปลาก็ได้
มา
แล้วแต่เราจะใช้มันอยู่กับ
แต่กันงู งูโดนลงมา
การที่เราจะไปใช้กับอะไรเนาะ
หอยเชอรี่
ครับใช่หอยเชอรี่ได้พวกปูพวกเศษปลาเศษปูเศษ
มักมักนานไหมคะผู้ใหญ่
ในจานการมีอยู่ไปหมดแล้ว
นะครับ
มักนานไหมคะเป็นน้ำ
ผมจะใช้ระยะเวลาหมักประมาณ สามถึงหก เดือน มันจะมีคุณภาพสูงมากนะครับทีนี้ถ้าหมักแป๊บเดียวนี่มันจะยังยังไม่ย่อย
งูอะไร เรื่องขาย
อันนี้อันนี้เป็นผลไม้ที่หมักลงไปแล้วมันย่อยเป็นน้ำเลยนะครับมันจะไม่มีชิ้นส่วนของผลไม้อยู่เลย
แน่นอน เรียนจานนี่ที่เรียน
กลายเป็นน้ำเลย
เรียนอะไรครับ
กากกาแฟ
อืม
ครับเพราะว่าร้านอาหารสวรรค์บ้านนาเขามีกากกาแฟนะครับมันมันเหลือทิ้ง คือเราเอาแต่น้ำน้ำกาแฟไปแล้วที่มีมีกากกาแฟเหลืออยู่ อันนี้จะเป็นช่วยไนโตรเจน นะครับเสริมไนโตรเจนแทนปุ๋ยยูเรียเลยนะครับแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาหมักนิดนึงนะครับอันนี้ยังไม่ได้หมักคือ
ต้องผสมอะไรอย่างอย่างอื่นไหมคะหรือว่าเป็นกาก
อาจจะมาผสมกับดินเลยครับเป็น
กากล้วนๆเลยหรือเปล่าอ๋อ
กากกาแฟล้วนๆเลยครับนี่ คือเราเราทำชงกาแฟสดเนาะแล้วมันจะเหลือกากกาแฟแบบนี้
อ่า ค่ะ
เราเอามาทำเป็น
ใช่ที่ว่าเอา
แทนแทนปุ๋ยยูเรีย ครับดึงไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนเยอะมากอย่างนี้ ครับ
ไนโตรเจน ไนโตรเจนนี่ช่วยให้พืชเป็นยังไงคะ
ครับการเจริญเติบโตเร็วครับไนโตรเจนนี่ช่วงแรกๆนี่ต้องการไนโตรเจนมากในการขยายขยายโครงสร้างของลำต้นนะครับอันนี้จะเป็นกากกาแฟกากชาปนกันที่เราทำ
อืม อืม
น้ำชาน้ำกาแฟขาย
ใบชาใบกาแฟ
ครับครับ
ผสมกันเลย
ประมาณนี้ การปลูกต้นไม้ต้องทำดินก่อนนะครับการทำอะไรทุกอย่างก็คือปรุงดินก่อนเลยคือเหมือนเราทำกับข้าวกินนั่นแหละเนาะถ้าเราไม่ไม่ไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่ผงชูรสมันก็ไม่อร่อย <laughs> ทีนี้เหมือนเหมือนพืชพืชต้องการกินอาหารเหมือนเรานะครับ อันนี้คือดินดินอะไรก็ได้นะครับ อ่าเราจะใช้ ตอนนี้คือทดสอบเนาะอ่าจะเอาแค่ขั้นต้นในการปรุงคือดินสองส่วน แกลบหนึ่งส่วน
หนึ่งสองส่วนแกบหนึ่งส่วน
ครับ ปุ๋ยคอกกับหญ้าหมักหนึ่งส่วน ครับ ปูนโดโลไมต์ประมาณ หนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งถ้วยเพราะว่าเราไม่ใส่เยอะพวกนี้เราแค่ปรับปรุงบำรุงดินหรือไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะครับไม่ใส่ก็ได้ แต่ที่นี่มันมีอยู่แล้วก็เลยจะใส่ให้ดูเพราะว่า มันเป็นการปรับ ความเป็นกรดด่าง นะครับปรับการเป็นกรดด่างของดิน นะครับแล้วก็น้ำหมักจะใช้ประมาณ สิบซีซีนะครับต่อน้ำ ต่อน้ำสิบลิตรประมาณนี้ ครับน้ำประมาณสิบลิตร แล้วก็น้ำหมักนะครับ ครับ ประมาณกิโลนึงอะครับประมาณนั้น
กิโลหนึ่ง
นะครับประมาณกิโลนึง
ใกล้แล้วใกล้ได้คลิปแล้ว
อ่าปูนปูนขาวโดโลไมต์นะครับ
เราไปขัดผิวเลยปูเป้หอมเลยเลย เนาะพูดน้ำกับกาแฟเนาะ
ประมาณครึ่งโล
ไม่ง่วง
ปูนขาวนี่เอาไว้ทำไมคะ
ปรับสภาพความเป็นกรดด่างของดินครับ คือถ้าดินเค็มดินดินเค็มดินเปรี้ยว เนาะมันมันจะช่วยปรับสภาพให้เป็นเป็นกลางถ้ากลางคือประมาณหกถึง
กินมั้ย
เจ็ดประมาณนี้ระยะวัดเขาจะหนึ่งถึงสิบเนาะ ครับหนึ่งถึงสิบถ้าถ้าเจ็ดไปนี่เป็นกรดนะครับ อ่าถ้าถ้าเจ็ดขึ้นไปนี่มันจะสูงกรดเป็นด่างสูง ถ้าเอาที่ดีๆคือหกถึงเจ็ด หรือว่า ห้าจุดห้า ถึงเจ็ดประมาณนี้ครับดินจะเป็นกลางและจะปลูกต้นไม้โตเร็ว อ่า จะไม่แคะแกนต้นไม้จะไม่แคะแกนนะครับ
เหมือนต้นนี้หรือเปล่าคะ
ก็ประมาณนี้
ปลูกปลูกเสร็จเหมือนต้นข้างหลัง
ทีนี้ถ้า บางคนเขาบอกว่าใส่ใส่ขุยมะพร้าวมะพร้าวสับอย่างนี้
ค่ะ
คือถ้าเราไม่มีนะครับเราไม่มีเราไม่ต้องก็ได้เพราะว่าเราต้องไปซื้อเนาะอ่าถ้าถ้าเรามีฟางอย่างเงี้ยเนี่ยตามทุ่งนาเนี่ยใช้เลยใช้ฟางจะดีเหมือนกันครับเพราะว่ามันจะช่วยระบายอากาศได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องไปซื้อกากมะพร้าวให้เปลืองเงินนะครับแต่ถ้ามีอยู่ในบ้านแล้วใช้ได้
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
กินหมูกระทะนะพี่เป้
เหมือนที่เราคนปูนอยู่ที่บ้าน
ไอ้พี่นะกินหมูกระทะ
น้ำหมักชีวภาพครับทีนี้ น้ำหมักชีวภาพจะใส่ประมาณ สิบซีซี นะครับสิบซีซีต่อน้ำสิบลิตร
สิบซีซี
หรือยี่สิบซีซีต่อน้ำหนึ่งซีซีก็หนึ่งลิตรอะเนาะแต่ว่าอย่าใส่เยอะ
จ้ะ
นี่
เนี่ยจาง
เดี๋ยวมันตายนะ
ช้อนโต๊ะนะครับเนาะช้อนโต๊ะนี่คือห้าซีซีนะครับนี่
อืม
อ่าจำไว้เลยห้าซีซี
หนึ่งช้อนโต๊ะก็เท่ากับห้าซี
ก็ประมาณน้ำห้าลิตร
ลิตร ถ้าใส่เยอะเป็นยาฆ่าหญ้าครับตาย อันนี้คือสิบซีซีนะ
ใครอยากฆ่าหญ้าก็ไปรดเลย
เนี่ยถ้าถ้าแบบนี้ลดเลยตาย
ตาย
ตายครับไม่ผสมน้ำตายเลย นะครับบางคนว่าเอ๊ะใส่น้ำหมักชีวภาพมันเยอะทำไมมันตาย
ทำไม เอ้ย ถ้าตายเปื่อยตายอ่ะ
ไม่เห็นดีเลยครับนี่เราเราจะ นิดเดียวนะครับนิดเดียวพอพอหมาดหมาดพอไม่เป็นฝุ่นเนาะ
ไม่
ไม่ต้องคนเลยคนครับคนคน อ่าประมาณนี้เราไม่ต้องให้มันแฉะนะครับ ใส่แค่นี้เอง
เหมือนเราผสมปูนอ่ะอุ้ม ใช่ว่าเราผสมปูน
อืม
ใช่ผสมปูน
นะครับถ้าถ้าเป็นหลุมแล้วก็ขุดหลุมไว้ก่อนแล้วก็ เอาดินไปใส่ ใส่หลุมรอไว้เลย รดน้ำ เช้าวันละครั้งก็ได้หรือว่าสองวันครั้งก็ได้เพื่อให้มันช่วยในการย่อยสลายของจุลินทรีย์นะครับ อ่ะครับสำหรับดินนะครับก็ประมาณนี้ ทีนี้เวลาเราปลูกต้นไม้นี่
ทำเป็นเมินนะ
ใช้มือจุ่ม นะครับแทงไปเงี้ย ถ้าหากมันยังร้อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งปลูก ปลูกไม่ได้ตาย
ได้ไม่เยอะหรอก
ใช่พอแทงลงไปแล้วเอามือจุ่มไปเงี้ยพอมันรู้สึกว่าเย็นไม่มีความร้อนเลย
ได้แมงมันให้แก
ถือว่าโอเคปลูกได้นะครับก็จะใช้เวลาประมาณห้าถึงเจ็ดวันสำหรับแบบนี้
ได้แมงมันให้
นะครับ แต่ถ้าถ้าเป็นพวกขี้วัวที่ยังไม่หมัก จะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้าวัน
ทำเป็นเหรอ
ดินเสร็จแล้วนะครับ
อุ้ยไม่ได้ทำหลังขึ้น
เป็นทำเป็นเหรอ
อ่าก็จะเป็น
มาดิ เออ
อาหารเสริม
มีถอดไหม
อ่าหลังจากเราปลูกต้นไม้แล้วทีนี้ถึงเวลาทำเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกนี้กว่า ตามลำดับการใช้เนาะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้จากหลังจากการปลูกต้นไม้ประมาณเจ็ดวัน เนาะถ้าเป็นนาก็ประมาณเจ็ดวันเนี่ยฉีดพ่นได้เลยนะครับจะช่วยเจริญเติบโตเร็ว ถ้าเป็นฮอร์โมน ต่อไปก็จะเป็นฮอร์โมนไข่หลังจากจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะอีกประมาณห้าวันจะเป็นฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่นี่คือเร่งเร่งการ ติดติดดอกติดผล นะครับอันนี้คือจะให้เขามีการก่อตัวในการเหมือนเหมือนรังไข่อ่ะผู้หญิงกินยาสตรีเพนธาตุอะไรพวกนี้นะครับ
อันนี้มันคืออะไรวะ
อันนี้พวกนี้
ว่าไง
อาจจะบำรุงนะครับ
คือ
แล้วก็จะมีฮอร์โมนนมสด
ไม่รู้มันคืออะไรกันไม่นั่นแหละ
อันนี้พอพอเขาเร่งดอกเร่งอะไรแล้วนี่ฮอร์โมนนมสดนี่หลังจากที่เขาออกดอก ออกผลแล้วไปฉีดให้เขาติดดอก ติดผล ติดผลคือก้านก้านดอกก้านผลจะเหนียวจะไม่ร่วงนะครับจะจะใช้ฮอร์โมนนมสด นะครับ อ่าทีนี้ใช้ใช้สามอย่าง ระยะเวลาห่างกันประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่วัน นะครับสลับกันไปเลย อันนี้เจ็ดวัน พอปลูกพืชได้สิบสี่วันแล้วใส่อันนี้ ใส่อันนี้ก่อนเนาะใส่ใส่ไข่ก่อนนะครับพอใส่ไข่ได้สิบสี่วันก็ไปใส่ฮอร์โมนนมสดนะครับ ประมาณนี้ ก็สลับกันไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้เก็บผลผลิต นะ การทำการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ
ตรงตรงตรงสวนผู้ใหญ่
อุปกรณ์ที่ใช้ กะปิ
อ๋อ
ในครัวนะครับเออในครัวกะปิตาอะไรก็ได้
ปี
นะครับกะปิ น้ำเปล่านี่น้ำเปล่าน้ำเปล่า อ่าแค่นี้ น้ำปลา แค่นี้เองครับ ไข่
หนึ่งฟอง
ฟองเดียวพอ นะครับฟองเดียว ประมาณนี้จะได้ขวดนี้ หลายขวด ไข่หนึ่งฟองจะได้ประมาณสี่สี่ถึงห้าขวด นะครับเราไม่ต้องใส่เยอะเราใส่ช้อนเดียว ขั้นตอนการทำนะครับ เริ่มแรกเลยคือ กรอกน้ำใส่ขวดประมาณนี้ น้ำอะไรก็ได้ที่ที่น้ำคลองน้ำประปาแต่น้ำประปาต้องต้องทิ้งไว้ก่อนนะครับเปิดฝาทิ้งไว้ก่อนประมาณสักสี่ห้าวัน มันเป็นคลอรีนเนาะให้คลอรีนระเหยก่อนนะครับแต่น้ำคลองใช้ได้เลย น้ำบาดาลใช้ได้น้ำคลองน้ำอ่างน้ำฝายนี่ใช้ได้ แต่แต่ที่เป็นน้ำคลองมันจะดีมันจะเป็นเร็วกว่านะครับเพราะว่าจุลินทรีย์มันเยอะ อ่าถ้าเป็นน้ำประปานี่ เราใช้คลอรีนฆ่าฆ่าจุลินทรีย์ไปแล้วมันอาจจะตายไปแล้วอะไรแล้วก็กินยากนะครับ อ่าใส่น้ำประมาณนี้นะครับ ไข่หนึ่งฟอง นะครับ ออกเลย
เดี๋ยวจะถาม
เปลือกไม่ต้องเอานะครับ
กระทะ
ถ้าเราทำเยอะๆค่อยใช้เปลือกนะครับถ้าทำฟองเดียวไม่ต้องใช้เปลือกเพราะว่ามันจะ
ผงชูรสน้ำปลามีแต่กระทะบอกเขา
ยากไข่หนึ่งฟองนะครับ
นี่ อืม นี่มีมังคุดไงครู
กะปิ หนึ่งช้อน
นี่เหรอ โอเค
หนึ่งช้อนประมาณนี้ไม่ต้องตักเยอะ
ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวหนึ่งกิน
นะครับประมาณนี้ เพราะว่าไข่แค่ฟองเดียว น้ำปลานะครับ น้ำปลาก็ไม่ต้องใส่เยอะประมาณช้อนหนึ่ง อ่าน้ำปลาประมาณช้อนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราใส่กะปิเยอะน้ำปลาไม่ต้องก็ได้นะครับ อ่า แล้วคนกันนะครับผสมคนกัน
ไม่เอาไปเจียว เอาไปเจียว
ผงชูรส
มึงเอามะม่วงไอ้วุ้งไปหามะม่วงมาให้แม่เดี๋ยวนี้ไป
ประมาณหนึ่งช้อน
ต้นต้นไม้มันก็อยากกินเหมือนเราเนาะ
ประมาณนี้
กินผงชูรสคือ
กูทำไมเยอะแท้
ใช่ใช่
เราเลย
กินเหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนเหมือนเราเลยนะครับ
ขาแค่มะม่วงอะตอนนี้
อันนี้คือเขาผ่านผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับใช้ใช้ได้ ผงชูรสเนี่ยถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ
หิว
ถ้าแค่แดง ประมาณประมาณเดือนนึงแหละนะแต่ว่าอันนี้ที่ทำสูตรสูตรเร่งด่วนนี่ใส่ใส่กะปินี่มันยี่สิบกว่าวันก็เป็น แต่ว่าประมาณสักเดือนนึงสองเดือนมันจะได้เป็น อ่า แต่การเลือกขวด จำเป็นด้วยนะ อันนี้ทำพร้อมกัน ถ้าขวดโค้กเป๊ปซี่
ชาเขียวชาเขียว
ล้างไม่สะอาด จะไม่เป็นสีแดง
นะ
จะเขียวจะเสีย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผสมกัน
แต่อันนี้ก็ไม่ได้เสียใช้ได้แต่มันจะไม่แดง
กาแฟเนี่ย
ครับ ช้อนเดียวนะครับช้อนเดียว นี่แค่นี้เองไม่ต้องใส่เยอะครับช้อนเดียว ปิดฝา นี่ เขย่า
เข้ากัน
ถือว่าวิธีการทำเสร็จนะครับแต่เวลาเราไปตากแดด อ่าเราเขย่าเป็นฟองนี่เนาะอ่าเวลาไปตากแดดปุ๊บ เราต้องเอา น้ำเปล่าเพิ่มไป มันเป็นฟองนะครับไล่ฟองออกเราน้ำเปล่าเพิ่มอ่า
ต้องเอาฟองหอยหมด
ตั้มยืน
ครับ
ยืนตรงที่
อ่าไล่ไล่ไล่ฟองออก เราจะไม่มีฟองแล้ว
น้ำคลองน้ำบาดาลได้เลย
จะเว้น เว้นให้อากาศมันอยู่นิดนึง
น้ำประปานี่ต้องรอให้มันไอ้นั่นก่อน
เนาะ แต่เรา
สี่ถึงห้าวัน
เราเวลาไปตากแดด สมมติเราปิดเขย่าปิดเนาะตากแดดเราคลายฝานิดนึง มันดังปี๊ดนิดนึงเนี่ย
ให้ลมมันออกเหรอ
อ่าพอพอถ้าปิดหลวมๆ เวลามันตากแดดมันจะบวมขวดจะบวมแล้วลมแก๊สมันจะออก
ใช่แก๊สออก
ครับถ้าถ้าไม่เปิดนี่มันจะบวมบางทีถึงขวดแตกนะครับ วางได้เลย
บอกแล้วก็คือว่า
ตากแดดตรงไหนก็ได้
กี่กี่วันคะ
อันนี้พอเป็นสีแดงก็ใช้ได้เลย
วางไว้แถวเราถนนนี่หายเลยเดี๋ยวเบรกเก็บรวบรวมมาเลย
ประมาณยี่สิบสองวันถึงสามสิบวันประมาณนี้ครับ
ตีไปเลยเดือนเดือน
เดือนหนึ่งครับประมาณเดือนหนึ่งเราจะใช้ นมเปรี้ยวด้วยนะครับ มีน้ำตาล มีนมเปรี้ยว
รีไฟ
ยี่ห้ออะไรก็ได้
น้ำตาลรีไฟ
น้ำตาลขอเน้นเป็นน้ำตาลทรายแดง
อ๋อ
ทรายขาวไม่ได้ นะครับเป็นน้ำตาลทรายแดง เป็นน้ำอ้อยน้ำอะไรก็ได้ครับแต่แต่ห้ามใช้น้ำตาลทรายขาว
แต่มาเป็นของรุ่นนี่นะยากนะพี่เบิร์น
เพราะว่ามันมันผ่านการฟอกแล้วมันจะเป็น มันไม่ใช่จุลินทรีย์ไม่ใช่อาหารจุลินทรีย์น้ำตาลใส่เพื่อไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ วันนี้เราจะใช้ไข่ประมาณสามฟอง นะครับเพราะว่าขวดขวดมันเล็กใช้ไข่ประมาณสามฟอง สามถึงห้าฟองประมาณนี้ คือเราไม่มีกลวยเนาะเราเราเอาธรรมชาติเลย
ไหนไม่เห็นมีเลย บอกกำลังส่งว่ะ รีบไง ไข่เน่าไหมน่ะ
เน่าก็ได้ไม่เป็นไร
เขาใช้ได้เหรอคะ
ใช้ได้ครับใช้ได้
เดี๋ยวเราไปลอง
เดี๋ยวจะรับกินใหม่
หนูจะได้เอาไข่ล่างๆก็บ้านหนู
ใช้ได้แต่แต่อย่าให้มันถึงกับเหม็นทำยากใส่ใส่ไข่ห้าฟองเราก็จะเอาน้ำตาลห้าช้อนเลยนะครับ
ไปดูข้างเลยหรอกค่ะ
ช้อนประมาณนี้นะครับประมาณนี้ไม่ต้องพูนยังไม่ทันเหม็นอ่ะ
เนี่ยเยอะ
อ่าใช้ได้ครับใช้ได้
ที่แต่
เปิดมาแล้วมีกลิ่นเหม็น
แต่ละอย่างแต่ละอย่างส่งกลิ่นไล่
ครับ อ่าถ้าถ้าใส่น้ำตาลน้อย
ไล่ตำบล เออ
เราจะหมักไว้ปุ๊บพอเปิดมาแล้วจะมีกลิ่นเหม็นๆ ใส่น้ำตาลเพิ่มไปเลยแล้วมันจะหายเหม็นนะครับเพราะว่าน้ำตาลเป็นอาหารจุลินทรีย์แต่ถ้าเราเปิดมาแล้วมันหอม
พี่พี่
หอมนุ่มๆเนี่ยแสดงว่ามันเป็นอันนั้นใช้ได้อ่านมเปรี้ยวนะครับ
เออ หัว
คืออยู่นานไม่ได้เลย
เขาจะนมเปรี้ยวเนี่ยเอามาใช้เพราะอะไร
ครับมีแต่ฝุ่นเลยว่ะ
เขามีบาซิลัส นะครับบาซิลัสสำหรับในการ
น่า เขาขากันทุบเลยเนาะ
จุลินทรีย์ใส่นิดเดียวเอง ครับเราไม่ต้องใส่เยอะอ่าใส่ใส่ประมาณช้อนหนึ่งสองช้อนประมาณนี้เองนะครับอันนี้ครับนมเปรี้ยวไม่ต้องใส่เยอะนะครับไม่ต้องใส่ทั้งขวดนมเปรี้ยวใส่แค่นี้เอง
ตอนนี้เขาเริ่มแห้งแล้ว
ก็ยังไงเนี่ย
นี่ตั้งทิ้งไว้
พี่เป็นไหนลอง
ทิ้งไว้ครับประมาณหนึ่งเดือน ครับประมาณหนึ่งเดือน
ทิ้งไว้หนึ่งเดือน
เน่านี่มันถ้าไม่หอมนี่เราใส่น้ำตาลแล้วแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม
อ่าปิดแล้วก็หมักไว้อีกประมาณห้าถึงเจ็ดวันมันจะหอมของมันเองเราเปิดดูถ้ามันหอมปุ๊บโอเคเหมือนเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันปิดปิดไว้นี่ คลายฝานิดนึงนะครับแค่หลวมๆแต่แต่เวลามันล้มอย่าให้มันหกแค่แค่ล้มออกได้ อ่าตั้งทิ้งไว้อย่าถูกแดดนะครับอันนี้อ่าอันนี้ถูกแดดเต็มที่ทั้งวัน แต่ไม่ใช่ทั้งคืนเพราะกลางคืนไม่มีแดดอ่าอันนี้อยู่ในร่ม ห้ามโดนแดด
ช่วยอ่านเอาไหม
อ่าอ่าครับอันนี้อันนี้ฮอร์โมนไข่ นะครับเขาเรียกฮอร์โมนใช้สำหรับ กระตุ้นในการออกดอกออกผลนะครับออกดอกอ่ากระตุ้นในการออกดอก สมมติว่าเนี่ยช่วงเนี่ยช่วงมะม่วงกำลังจะเป็นดอกเนาะเราไปฉีดก่อนเลยฉีดก่อนปุ๊บมันจะเป็นดอกเขาก่อน มันคือห้าซีซีเนาะห้าซีซีช้อนโต๊ะนึงเนี่ยคือห้าซีซีอืมช้อนโต๊ะนึงคือห้าซีซี อ่าถ้าเป็นเป็นเป็นแกลลอนแกลลอนใหญ่ยี่สิบลิตรก็สองช้อนโต๊ะ
น้ำเท่าไหร่
นะครับ
ตอนน้ำสิบใช่ไหมพี่
ฉีดพ่น เช้าเย็น ช่วงเช้าก็ได้ช่วงเย็นก็ได้อ่าไม่ต้องทั้งวันเดียวกันนะฉีดแค่เวลาเดียว
ก็ได้เย็นก็ได้
ตอนเช้าก็ได้หรือตอนเย็นก็ได้อ่า อย่าอย่าฉีดบ่อย สามถึงห้าวันครั้งหนึ่งครับหรือว่าอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง
จะทำมันติดหรอ
นะครับ อ่าถ้าติดดอกแล้วไม่ต้องครับติดดอกแล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งคือไอ้นี่ อันนี้คือเร่งการออกดอก
อันนี้เลย
ครับ
ไม่น่านอนเช้าเลยเฮีย
นมสดมาจากมึง
นั่นลุง
นมสด
นมสด
เน้นอยากให้เป็นรสจืดนะครับ
นมสด
ขวดเนี้ยก็จะใส่ประมาณสองกล่องเต็มขวดเนี่ย อ่ามันดูดูกับอ่า อุปกรณ์ที่เราจะใส่นะครับ เราจะใส่อะไร
ปริมาณขึ้นอยู่กับอุปกรณ์
ครับ ครับเผื่อเผื่อช่องระบายช่องอากาศไว้ด้วย ไม่ต้องใส่เยอะ อ่าครับมันมันไม่ต้องซื้อ
ยากอยู่ใจคงจะวิ่งหนีแหละเพราะว่าคือคงไม่หายจับยังไง
เนี่ยสองขวดก็ได้ สองกล่องได้ประมาณนี้นะครับ คือถ้าใส่ใส่เยอะมันจะไม่มีช่องว่างสำหรับอากาศ เนาะ
ต่อไป
น้ำตาล
น้ำตาล
อ่าน้ำน้ำตาล
มันบาปมันบาป
ห้าช้อนเหมือนกัน
บาปบาป นี่นะ ใครคิดอะไร
หนูอยู่หมู่เก้าไง
ไม่ใช่ดอก
ใหญ่ชอบเป็นยานหนู
สำหรับฮอร์โมนนมสดจะใส่นมเปรี้ยวเยอะกว่าฮอร์โมนไข่ เนาะ ใส่เลย
ใส่เยอะไหม
ใส่ได้หมดเลยครับอ่าขวดหนึ่งเลยยาคูดิขวดหนึ่ง
มันก็ไม่ติด
แต่เนี้ย อ่าเว้นระยะห่างนิดนึง ตัวนี้เลยครับฮอร์โมนนมสด
ผล เป็นผลมาเนี่ย
อ่า อย่าลืมเขย่าเด้อน้ำตาลอยู่ข้างล่าง
อืมทางอยู่
ที่ไว้ที่ไว้
หนึ่งเดือนเหมือนกันครับประมาณ ครับแต่ว่าถ้าเราใส่น้ำตาลเยอะนี่จะเป็นเร็วเป็นช้ามันอยู่ที่ที่น้ำตาลเราเปิดดมดูถ้ามันหอมปุ๊บเนี่ยถือว่าเป็นแล้วโอเคใช้ได้นะครับ แต่แต่อย่างที่ดีเลยคือที่จะใช้ได้จริงๆเลยคือเดือนนึง วิธีการทำ เครื่องดื่มชูกำลัง
มันฝาหลวมฝาหลวมเลย
ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ
ของคู่ได้เลยค่ะ
จะเป็น อ่าตอนกิ่ง ตอนกิ่งประมาณ สิบยี่สิบกิ่งนะครับ อ่าก็มีเอ็มร้อย ประมาณนั้นนะครับไม่
หิวหิวคือหิวขัง
ไปคิดมากับคุณ
ฮะ
อ่าประมาณครึ่งขวดเนาะประมาณครึ่งขวด
เฮ้ยคุยไม่ใช่
ปี
เฮ้ยแล้วมันก็ไม่ค่อยปลอดภัยเลยครับเนาะ
เนาะ หนึ่งช้อนคุณพูด
ผมพวกผมไม่มีอะไรจดแน่ไม่รู้เลย
กะปิเอ็มร้อยนี่สามารถทำเสร็จปุ๊บใช้ได้เลยอ่าไอ้พวกนี้มันเป็นวิตามินเนาะ
ใช่ได้เลย
พวกวิตามินพวกนี้เป็นพวกเกลือแร่นะครับเป็นเป็นสารอาหารที่ที่พืชต้องการนะครับแต่เวลาใช้ต้องเจือจางน้ำเปล่าด้วยนะครับอย่าไปแช่แบบนี้แช่แบบนี้มัน
อ๋อ มันจะเค็ม
เกินไปครับมันตาย
อืม
คือเขารอเล่นอยู่แถวนั้นก่อน
เฉพาะ อ่าเครื่องดื่มชูกำลังกับกะปิ
มึงบวชมามึงจะเดินกลับ
จะใช้เร่งราก
ก็บอกเสีย
แต่ถ้าเราเติมผงชูรสเติมผงชูรสสองช้อน
กี่โมง
อ่าคนเข้ากันจะกลายเป็นใช้
คลิปนี้เราก็แยกย้ายครับมาใครมามันตัว
บนยอด
ฉีดยอด
ครับ
เรียนเดียวอยู่ในร้านน่ะที่ชอบอ่ะคือนี่
อ่าหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะ ต่อน้ำยี่สิบลิตร
หมูสดแค่เนี่ย
อย่าใช้เยอะนะครับ
ประมาณห้าซีซีอ่ะ
อันที่ว่าเอ็มลอยก็กะปิ
อ่าห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ก็บอกก็บ้านน่ะเวลาเราปรุง
ยี่สิบลิตรคือแกลลอนน้ำน้ำเต็มแกลลอนเนี่ย ใส่แค่ช้อนเดียวพอใส่เยอะดอกร่วง
อ้าวมากนาน
อ่า
ไข่น้ำตาล
อันนี้คล้ายกินโยเกิร์ตอันนี้คล้ายกินกินเนยกินอะไรพวกนี้ให้ระดับการใช้
รายร้อยมาเลยเลยต้องมีรายร้อยสักอย่าง
อ่าสมมติ เร่งรากก่อนเลยเนาะเร่งรากก่อนเลยหรือว่าถ้าถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ตอนกิ่งไม่ได้ชั้นกิ่งเราก็ไม่ใช้ถ้าเราปลูกเราปลูกเสร็จปุ๊บประมาณเจ็ดถึงสิบสี่วันใช้ตัวนี้ก่อนเลย เรื่องการเจริญตัวของลำต้น ยอดใบ อ่า พอระยะหนึ่งปุ๊บ ต้นอายุได้ประมาณที่ว่าคิดว่าเขาจะออกดอกออกดอก เร่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้ฉีดตลอด อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งสองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง
ฉีดแบบเหมือนเป็นยาบำรุงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ว่าพออ่าช่วงแรกๆอาจจะฉีดบ่อยหน่อย
ฉีดเข้าไปในผิว
ช่วงหลังๆไปประมาณเดือนละสองครั้งอะไรประมาณนี้ เอาจนที่ว่า
พอกำลังจะออกผล
อ่าเขาจะออกดอกเขาออกดอกกันแล้วนะ
ออกดอกครับ
อ่าเขาเริ่มออกดอกกันแล้ว เราฉีดตัวนี้เลย อันนี้เร่งเร่งให้ออกดอกเนาะเร่งให้ออกดอกพอดอกออกแล้วฉีดตัวนี้
ครับ ให้ให้ผลฉีดที่คือเอาเข็ม
ติดผลครับติดผลตัวนี้เพิ่มเลย ฉีดบนยอดเลยครับ ไอเปิดหัวฟู่อ่ะ ฉีดเลย ฉีดใส่ต้น ครับ
มันจะเอาสีขาวแหละครูไปอมโอ้มะนาว
ทีนี้พอออก ติดผลแล้ว
ครับ
ติดผลแล้ว
อืม
ใช้สูตรนี้
มะนาวแผ่น
เอาเข็มปักในดินแล้วก็
แต่ต้นแค่นี้นะครูมีอยู่
อ่ากะปิ
ครูรอถึงตอนหนู
ผงชูรสนี่เลยสามอย่างเนี่ย
กระปุกปิดแล้วแต่ไม่ค่อยมีหนูแล้วครูเองใส่ยา
เจือจางน้ำ อย่าใส่เยอะนะครับฉีดพ่นเลยพ่นเลย
มันรอมัน ไม่รู้นะไม่รู้
อ่าสำหรับนา มันจะมีข้าว อ่าเก้าสิบวันกับร้อยยี่สิบวัน
อ๋อ
ความถี่มันจะอยู่กับพันธุ์ข้าวด้วย
ครับ
คือถ้าถ้าข้าวเก้าสิบวันเนี่ยจะใช้ใช้ประมาณสามสี่ครั้ง เนาะ ก็จะ
ทีนี้ตัวนี้จะใช้ไปจนถึงอ่าต้นข้าวสูงประมาณเท่าไหร่แล้วพวกนี้ต้องเล่นนานไหม
หน้าปัง
อ่า สมมติสมมติว่าข้าวข้าวประมาณเก้าสิบวันเนี่ย
ครับ
ตัวนี้ใช้ใช้ประมาณวันที่สิบสี่วันก็ใช้แล้ว
สิบสี่วันใช้หนึ่งครั้ง
สิบสี่วันหนึ่งครั้ง
ครับ
ไปไปสามสิบวันอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปอ่าสี่สิบห้าวันเนี่ยสองอาทิตย์ละครั้งหนึ่ง
ทีนี้พอเริ่มตั้งรวง
ครับ ก็จะใช้ตัวนี้
ฉีด
อ่า ตัวนี้ฉีดเลย ก็เร่งเร่งให้ออกรวง
ออกรวง
ครับ พอฉีดตัวนี้ปุ๊บ ให้อาหารให้ให้รวงติดเม็ดดี ตัวนี้ ประมาณนี้ครับ ผมใช้ทุกอย่างเลยนี่สามอย่างที่ผมทำเนี่ยคือผมใช้ในนา ครับ แล้วก็จะใช้ในการปลูกผักด้วย ผักสวนครัว
ผัก
ครับผักสวนครัวดีมากเลยตัวนี้
ผักสวนครัว
บางทีไปดูใน YouTube คนนั้นใส่เท่านี้ คนนี้ใส่เท่านั้น
เออครับ
ไม่เหมือนกันเลย
แล้วแต่ปริมาณที่เราจะจะดูแลประสบการณ์เราที่ใช้
เราก็ต้องทดลอง
อ่า
พี่พี่
คือประสบการณ์ที่ผมใช้มา
อะไรค่ะ
เม็ดไม่พอนะต้องถุงอื่น
ขนาดนี้เนาะ
อ๋อ
แต่พืชมันคนละอย่างไง
ยุบปุ๋ย
หนูจะเอาไปฉีดต้นไม้
บางคนเขาปลูกอย่างนึงไอ้ผมปลูกอย่างนึง มันก็เลยใช้ทำสูตรไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องศึกษาไปเรื่อยๆ ถ้าถ้าใส่แล้วงามสวยแสดงว่าเราทำถูกต้อง
ครับ
อ่า ถ้าใส่แล้วอ่าเหี่ยวเฉาหรือว่าใบเหลืองอ่าต้องต้องลดปริมาณลง ปรับปรุงในการใช้ใหม่นะครับ
ไปเลยเด้อ
ทุกอย่างต้องเจือจางน้ำครับ
กู
น้ำประมาณ
เมียเฮ้ยไป
เป้สะพายอ่ะ อ่าถ้าอย่างนั้นก็คงจะ ชี้แจงในการทำปุ๋ยแล้วก็ปรุงดินแล้วก็ฮอร์โมนนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าไม่มีข้อสงสัยก็ขอจบการบรรยายนะครับ หรือว่าจบการ present เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
อานักศึกษาตบมือวิทยากรหน่อย โอ้โห ความรู้พรั่งพรูจนเอา